คลิปนี้พวกเราได้ออกเดินทางไปยังลานกางเต็นท์ที่มีชื่อว่าปอกุโจ๊ะเพื่อไปชมทะเลหมอกที่ไหลลงจากเนินเขาอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ โดยพวกเราได้ออกจากลานกางเต็นท์ดงสนอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ในคลิปที่แล้วเดินทางอีก 78 กิโลเมตรใช้ถนนหมายเลข 1192 มุ่งหน้าสู่อำเภอแม่แจ่มใช้ระยะเวลาประมาณ 2 ชั่วโมง การจองพื้นที่กางเต็นท์ให้ติดต่อ inbox ไปที่เพจ Facebook ภูทะเลหมอกปอกุโจ๊ะราคาห้องพักหลังเล็ก 600 บาท หลังใหญ่ 2,300 บาท เช่าเต็นท์พร้อมนอนบนแคร่ไม้ไผ่ 600 บาท เช่าเฉพาะพื้นที่แคร่ไม้ไผ่ 450 บาท ส่วนอันที่เราจองคือลานหญ้าล็อกละ 300 บาท สำหรับเส้นทางการขึ้นไปยังลานกางเต็นท์หากไม่ใช่รถที่โหลดสามารถขึ้นได้สบายๆ ไฟฟ้ามีจุดชาร์จให้บริการ แต่ไม่สามารถลากไฟไปที่เต็นท์ได้
ถึงแล้วนะคะปอกูโจะ
ตอนนี้เวลา
5:40กางเต็นท์เสร็จแล้วค่ะอยู่ด้านหลังนี่เอง
ใช่ เราวาร์ปมาเลยนะ เพราะว่า <laughs> ทางมันไม่ค่อยมีอะไรเนาะมันคดเคี้ยวไปมา
ใช่ต้องโฟกัสกับเส้นทางนิดนึง
ใช่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวดูบรรยากาศกันดีกว่าที่นี่ ตอนเนี้ยแดดเริ่มตกไปแล้วนะ อากาศเริ่มเย็นแล้วเนี่ยสัมผัสได้ถึงความเย็นแล้ว
เออ ใช่เราจองลานกางเต็นท์มานะคะทางเพจเดี๋ยวเราแปะรายละเอียดให้อีกทีละกันเนาะ
ใช่
ซึ่งลานที่เราจองเนี่ยจะเป็นลานหญ้า
ใช่ ล็อกเนี้ย300 บาท คิดเป็นล็อกนะ นี่ล็อกก็คือจะมีเชือก
เขาก็ เชือกกั้นไว้
นะครับ แล้วก็จะมี2 step นะ อันนี้คือชั้นบนเนาะที่เราอยู่
ใช
แล้วก็จะมีด้านล่าง
่
แล้วก็นอกจากลานกางเต็นท์นะครับ เขาก็จะมีห้องพักด้วยเนาะ อันนี้เป็นห้องพักห้องเล็ก ราคาห้องละ
600 บาทนะคะ
ฮะ ก็วิวดีนะ วิวตรงเนี้ยหันหน้าไปทางหมอกที่ไหลนะครับ เดี๋ยวไหลยังไงเดี๋ยวเช้ามาดูกัน เพราะว่าตอนเนี้ยถ้าเกิดคนดูเนี่ยก็จะงงนะว่ามันมีอะไรอะที่เนี้ยดูสิอะไรอย่างเงี้ย
เขามีเป็นระเบียงให้ด้วย
ใช่แล้ว
แล้วตรงนั้นมันเป็นเตาผิงไฟเหรอ เออใช่
ใช่เตาผิงไฟ
ว้าวอยู่นะอันนี้ดูน่าจะคุ้มนะ
และนี่คือห้องน้ำโซนด้านหน้านะครับคนที่กางเต็นท์ตรงหญ้าเนาะ แล้วก็บ้านพักอะครับ ใช้อันนี้เลย มีทั้งหมด 8 ห้องนะ หญิง 4 ชาย 4 มีพื้นที่กันนะครับ
ในห้องน้ำ
ที่อาบน้ำก็จะเป็นแบบตักอาบนะครับ ไม่มีฝักบัวเนาะ
ใช่
น้ำก็เย็นแน่นอน ไม่ต้องสืบบอกเลย
ความสะอาดดีอยู่นะ ไม่แย่
เพิ่งทำใหม่แหละ ดูยังแบบว่าใหม่ๆอยู่เลยเนาะ แต่ว่าแมงมุมเยอะนิดนึงเข้าก็คอยมองนะครับ
ใช่ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นแคร่ไม้ ถ้าเราจองแค่พื้นที่เนี่ยค่าบริการ 450 แล้วก็ถ้าจองพร้อมเต็นท์เขาเนี่ย 600
ใช่แล้ว
อ๋อ มุมนี้เขาก็จะเห็นหมอกไหลเหมือนกันเนาะ
ใช่เดี๋ยวบอกเนี่ยจะไหลตรงนี้เลย นี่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 เราชี้เลยเนี่ยเส้นนี้เลย แล้วก็ที่นี่นะครับเขาก็จะมีอาหารตามสั่งเนาะเครื่องดื่มแล้วก็น้ำแข็งให้บริการด้วย และนี่คือดาราประจำลานกางเต็นท์ปอกุโจะนะครับ น้องชื่ออะไรนะ
น้องทัว ที่นี่ไม่มีไฟฟ้าให้เราต่อนะคะ แต่ว่าเราหมดห่วงเพราะว่าเรามีนี่ power box จากตีน้อย DIY ค่ะ
เราอะมากางเต็นท์กันหลายวันเนาะ เรื่องไฟฟ้าครับเรื่องสำคัญ เพราะว่าเราต้องทำคอนเทนต์ถ่ายคลิปด้วย อะไรด้วย นี่เลย
คือฉันน่า
มี power box ก็คือหมดห่วงเลย
จะใช้ Type C เสียบ ชาร์จโทรศัพท์
บอกเลยว่า มีกล่องนี้ใช้กันยาวๆ ออกทริปกันยาวๆ สบายใจหายห่วง
ตอนนี้นะคะ ทุ่มครึ่งแล้ว อุณหภูมิ 18 องศา เรากำลังทำชาบูกินกันนะคะ
อีกแล้ว คนดูบอกอีกแล้ว นึกว่าจะไม่มี
กำลังรอน้ำเดือดแหละ เดี๋ยวจะใส่หมู
หมูวันนี้เราซื้อมาจากตรงดอยอินทนนท์เลยนะ เพราะว่า ตอนมาเนี่ยเราไม่รู้ว่าเส้นทางมามันเป็นยังไงเนาะ เราเห็นว่าตรงนั้นน่ะมันมีขายเราก็เลยซื้อมาเลย
ใช่ กลัวจะไม่มีวัตถุดิบกิน ก็เลยซื้อในนั้นมันเป็นเหมือนร้านสหกรณ์อะไรสักอย่างหนึ่งอะรับคนละครึ่งเลยนะ
ใช่
ก็มีทั้ง อ๋อ เราซื้อหมูร้านเขา แล้วก็ซื้อน้ำจิ้มร้านเขา
น้ำจิ้ม วุ้นเส้น
พวกตะเกียบอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะ
เออใช่
แต่ว่าพวกผักอะเดินไปซื้ออีกนิดหนึ่ง บ้านชาวบ้านแหละอะไร
ใช่ ก็คือใครจะไปกางเต็นท์ดอยอินทนนท์นะแถวนั้นน่ะมีครบเลยเนาะครบแบบครบจริงๆอ่ะ
ใช่ แต่ว่าพอเราออกจากดอยอินทนนท์มาที่ปอกุโจะ
มันจะผ่านอำเภอแม่แจ่ม
จริงๆแล้ว
ตัวอำเภอแม่แจ่มมีครบทุกอย่างเลยนะ
ใช่ มีทั้งโลตัสโกเฟส มีเบทาโกด้วยนะ
แต่ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ไม่รู้อะเนาะไม่เคยมาทางนี้เลย
ลืมหาข้อมูลมาก่อน
มันหลายอย่างอะ เรามาเที่ยวทริปเนี่ยหลายวันเนาะหลายสถานที่เราต้อง plan กันเยอะพอสมควร บางอันก็เป็นไปตามแผนบ้างบางอันก็แบบอ้าวเป็นอย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แบบคอนเทนต์วิ่งเข้าหา
เออไม่หยุดเลยวันเนี้ย
หลายอย่าง
สวัสดีเช้าวันใหม่ครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 6 โมงนะครับ อุณหภูมิ11 องศา หนาวมาก แล้วก็น้ำค้างที่นี่แรงมาก บรรยากาศตอนนี้ครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะ นี่เลยครับ บริเวณหน้าเต็นท์เรานะ นี่ แล้วถอยหลังมาให้ดู เต็นท์เราอยู่ตรงนี้เลยจริงๆ บรรยากาศ คือลืมไปเลยอะว่าตอนเย็นเมื่อวานมันเป็นยังไงอะ
อืม
สวยมาก
เจอบรรยากาศตอนเช้า
เหมือนคนละที่เลยเนาะ
อืม <coughs>
บัดเราพาไปดูจุดไฮไลท์ดีกว่า และนี่ครับทะเลหมอกปอกุ๊โจ๊ะ ดูทุกคน โอ้โห
แดดออกแล้วสวยมากเลย
ใช่ ตอนนี้ครับมีคน ฟินกับบรรยากาศมาก ถ่ายรูปชำ
ใช่
เพราะว่าวิวอย่างนี้นี่ คือเราต้องรอช่วงเนาะบางทีเมื่อมันฟุ้งมากๆก็
อืม
ข่าวโผล่เนี่ยตอนเนี้ยเนี่ยหูตอนเนี้ยดูสิ
เนี่ยเออ
เฮ้ยเริ่มมีลมอุ่นๆหมดแล้วอะ
เออ
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยคุณผู้ชมได้ดูจังหวะนี้พอดี
ใช่ สวยคาตาเลย นะเมื่อกี้เนี่ยสัมผัสได้ลมอุ่นๆแหละแล้วก็แบบ
อืม
ภาพก็คือสวยเลย
เพราะว่าถ้ามันเป็นลมเย็นมันจะเป็นเหมือนพัดหมอกมาแล้วมันจะฟุ้งนะเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเนี้ย
มันจะฟุ้งๆเนี่ย เนี่ยใช่จะฟุ้งอีกแหละ
ก็จะไม่เห็น
ใช่แล้วทริปนี้ครับถือว่าเราคุ้มมากๆเลยเนาะ ไปน้ำตกน้ำตกก็เยอะน้ำตกก็ใส ไปหมอกก็คือ สวยดังใจยังแบบว่าที่เราดูรูปมาเนาะ
อืม
เนี่ยสวยประมาณนี้แหละเราเลยอยากมา
ใช่ประมาณว่าที่นี่เราอยากเห็นแบบนี้นะตรงนั้นอยากเห็นแบบนี้นะได้เห็นหมดเลยเหมือนพกความโชคดีมาด้วย
ใช่ ขับรถโคตรเหนื่อยนะพูดตรงๆเที่ยวกับเราเนี่ยเหนื่อยมาก
ค่ะ
นอนวันหนึ่งเก็บเต็นท์ไปเดินทางต่อ
เออ
แต่ว่า
<coughs>
มันก็สนุกอะเนาะ <laughs> มันได้เจออะไรแบบว่า ใหม่ๆอ่ะ
ใช่
มันไม่ได้จำเจ
อืมอืม ตอนแรกไม่รู้นะคะว่าตัวเองอ่ะยืนถ่ายรูปตรงเนี้ยนานแค่ไหน จนมาเห็น นี่ <laughs> ตามเสื้อ เหมือนเป็น แม่คะนิ้งเกาะเลยอะ <laughs> หนาวมาก
พบหมาหนึ่งตัว นอนไม่ยอมตื่นฮะ ฟินนะสิ นี่ไม่ตื่นเลยดูดิ ตรงนี้ครับบรรยากาศตรงที่เขากางเต็นท์เนาะเป็นแคร่ไม้นะครับดูสิ ตรงนี้โคตรได้ feel เลยอะ องค์ประกอบมีรถมีเต็นท์ สวยมาก พี่เขาบอกนะครับว่าถ้าเกิดหมอกเยอะแบบนี้เนาะอาจจะอยู่ถึง10 โมงเลยก็ได้นะครับเนี่ย โอ้โหคือดูดิฟินๆเนี่ย10 โมง สวยมากเลย นู่นครับพบคนคลั่งหมอกหนึ่งอัตรา นั่งแช่อยู่แล้ว และจุดชมวิวนะครับของที่นี่เนาะก็จะมีด้านบนด้วยนี่พี่เจ้าของ พื้นที่ครับอยู่ด้านบนพบคนหนาวสั่นแต่ไม่ยอมลงแล้วฮะ ไม่ยอมลงไปข้างล่าง
อันนี้เราขึ้นอยู่มาอยู่บนดาดฟ้า
ใช่
เพื่อจะเอารูปที่สวยที่สุดแต่มันก็หนาวที่สุดนะ
ใช่
น้ำมูกไหลแล้วเนี่ย
พระอาทิตย์ออกแล้วนี่ แต่ว่าถูกหมอก เป็นติดฟิลเตอร์อยู่นะ บริเวณนี้นะครับก็จะมีหมอกไปทั่วเลยเนาะนู่น มีรอบเลยนะครับ นี่เดี๋ยวหมุนให้ดูนะ เต็มไปด้วยหมอก มากบ้างน้อยบ้าง ฟุ้งบ้างสวยบ้างแล้วแต่ลมที่พัดมาเนาะนี่ครับบรรยากาศ การกินมาม่านี่คนกำลังปรุงมาม่าอยู่ หิวไม่ไหวแล้ว
จังหวะนี้ไม่สนใจอะไรแล้ว
หมอกทะเลอะไรไม่เอาแล้ว ดูสิ และนี่คือวิวที่กินมาม่านะครับ วิวมันจะต้องอลังการขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
วิวหลักล้านปะ
โห เป็นการกินมาม่าที่ฟิน
อร่อยที่สุด
เวอร์มากๆ ตอนนี้ครับเราอยู่ตรงแคร่ไม้นะครับ ดูสิเปลี่ยนมุมบ้างนะ หมอกไหลอยู่ดีตอนนี้ นี่เลย
เดินเข้ามาชมข้างในเผื่อจะได้มุมมองที่มันต่างจากเดิม
หมอกคือไปไกลมากนะสุดหูตานู่น
<coughs> แดดออกแล้วนะแต่ลมยังหนาวอยู่แหละ
ใช่ แล้วก็โซนลานด้านล่างนะครับก็จะมีห้องน้ำแยกมาให้อีกจุดหนึ่งเนาะ เพื่อเวลาเข้าห้องน้ำครับจะได้แยกโซนกันเลยไม่ต้องเดินไปยันนู่น ตรงข้างหน้าที่เราเข้านะครับ และคลิปนี้ขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้ส่วนคลิปถัดไปพวกเราจะเดินทางไปจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อไปสัมผัสความสวยงามของบ้านรักไทยและช่วงเช้าไปล่องแพที่ปางอุ๋ง และถ้าหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเรา คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ ร่วมสนุกตอบคำถามลุ้นรับกระบอกน้ำเก็บความร้อนความเย็นอันเดอร์กูมูลค่า 350 บาท เป็นแบรนด์ที่พวกเราใช้ตลอดการกางเต็นท์กว่า 4 ปี กติกาเพียงกดติดตามช่อง YouTube นักวิ่งหนีเที่ยว และแคปภาพมาแปะใต้โพสต์ปักหมุดเพจ Facebook นักวิ่งหนีเที่ยว พร้อมตอบคำถามว่าชอบสถานที่ไหนในการโรดทริป 68 ภาคเหนือของเรามากที่สุด มีทั้งหมด 5 EP ให้เลือกตอบมาแค่สถานที่เดียวเท่านั้น ตอบได้เพียงคนละ 1 ครั้ง สุ่มแจกกระบอกน้ำ 2 รางวัล จะส่งให้ฟรี ประกาศผลผู้โชคดีหลังจากลงคลิป EP ที่ 5 ไปแล้ว 1 สัปดาห์